สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณวีรยุทธ์เนาะที่โดเนทมาให้เราเป็นจำนวนเงิน22 บาทนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากแล้วก็สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนค่ากาแฟนะครับก็สามารถโดเนทให้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้เลยเนาะโอเคครับเนื้อหาวันนี้บอกได้เลยสนุกเข้มข้นเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าเหตุการณ์ต่อเนื่องต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับหลังจากที่มิงซื่ออินนั้นได้ต่อยใส่ลียุนเฉาในระยะประชิดตอนที่เขาไม่ทันตั้งตัวลียุนเฉานะครับได้แต่กระเด็นกลับไปนะครับเขานั้นโอดโอยออกมาโอ้ยใบหน้าข้า จู่ๆเจ้าก็อยากที่จะช่วยข้าบ้าเอ้ยเนื่องจากหมิงซื่ออินนะครับได้รับคำขอร้องจากในส่วนของลียุนเฉาเพื่อที่จะให้ตัวเขานั้นนะครับดูสมจริงกับการที่ได้มายังจินถิงซานและถูกปฏิเสธกลับไปตัวเขาจึงสมควรที่จะมีบาดแผลนะครับอย่างไรก็ดีหมิงซื่ออินนั้นนะครับเล่นต่อยไปในตอนที่ลียุนเฉานะครับเผลอและไม่ปล่อยให้เขานั้นได้ตั้งตัวกันเลยทีเดียวหมิงซื่ออินที่เล่นงานโจมตีที่เผลอเสร็จนะครับเขาก็ได้ทำเพลงและก็จากไปยังจินถิงซานนะครับอย่างมีความสุข ในฝั่งของหมิงซื่ออินเมื่อมาถึงยังจินถิงซานนะครับจู่ๆเขากลับเปลี่ยนสีหน้า ในตอนแรกนั้นนะครับไอ้หมอนี่มันก็ยิ้มแย้มปกตินี่ละสินะครับที่เขาว่ากันว่าเป็นไบโพล่าผีเข้าผีออกเนื่องจากหลิวเก๋อนะครับ จักรพรรดิยงชุนนั้นอดีตจักรพรรดิคนก่อนนั้นเขาได้ตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วข่าวที่ออกไปจาก องค์ข่าวที่ออกจากราชสำนักนะครับแจ้งให้กับทุกคนในโลกยุทธภพได้รับรู้แต่อยู่ดีๆกับไม่ตายขึ้นมาแล้วกับอยากที่จะมาเยี่ยมเยียนจินถิงซานเป็นการส่วนตัวแบบนี้การเยี่ยมเยียนของเขานั้นได้มาในขณะที่สำนักอเวจีเริ่มต่อต้านราชสำนักอย่างรุนแรงอดีตจักรพรรดิอย่างเขาต้องการอะไรจากการมาเยือนที่นี่กันหลังจากไตร่ตรองครู่หนึ่งหมิงซื่ออินก็ตัดสินใจที่จะปรึกษาผู้เป็นอาจารย์ท้ายที่สุดแล้วอดีตจักรพรรดิคนนี้ก็เป็นคนคุ้นเคยกับอาจารย์ของตัวเขานะครับเมื่อแน่ใจแล้วว่าไม่มีใครอยู่ใกล้หมิงซื่ออินก็เดินไปยังห้องลับท่านอาจารย์ครับไม่มีเสียงตอบกลับหรือเสียงการเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยแม้ว่าจะไม่สบายใจแต่หมิงซื่ออินก็ได้พูดต่อท่านอาจารย์ครับหมิงซื่ออินยังคงคุกเข่ารอคำตอบตัวเขาไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้ประตูห้องลับไม่มีคำตอบออกมาจากอีกฝั่งหมิงซื่ออินได้แต่ส่ายหัวเฮ้อข้าควรคิดหาทางแก้ด้วยตัวเองสินะเดี๋ยวก่อนข้าจะแอบมองเข้าไปในห้องลับไม่ได้เมื่อคิดได้แบบนั้นหมิงซื่ออินก็จากไปภาพตัดมาภายในห้องแห่งความลับลู่โจอยู่ในภาวะหมดสตินะครับ หลังจากตำหนิจูหงกงไปตัวเขาก็กลับมาไร้ความรู้สึกอีกครั้งแน่นอนว่าลู่โจไม่ได้ยินเสียงของหมิงซื่ออินเมื่อกี้เลย3 วันผ่านไปในเช้าวันใหม่ดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับทางทิศตะวันออกของจินถิงซานเช่นเดิมในตอนนั้นเองมีรถม้าลอยฟ้าสีเทาขนาดเล็กนะครับได้บินออกมาจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับรถม้าคันนั้นกำลังมุ่งหน้ามายังจินถิงซานบนรถม้าลอยฟ้านะครับ2จาก8แม่ทัพใหญ่ราชองครักษ์อย่างกูยี่รานและคูเฉิงคอยรักษาความปลอดภัยอยู่พวกเขาทั้งคู่นะครับต่างก็เป็น2สุดยอดของทหารราชองครักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับบัดนี้พวกเขาทั้งคู่มีหน้าที่คุ้มกันจักรพรรดิยงโชด้วยความเคารพนั่นเองทั้งคู่ต่างก็เป็นคนเก่าคนแก่ของจักรพรรดิยงโชมาก่อนเมื่อรู้ความจริงว่าหลิวเก๋อยังมีชีวิตอยู่พวกเขาก็อดประหลาดใจไม่ได้ พวกเจ้ากำลังกลัวอย่างนั้นเหรอหลิวเก๋อนะครับเหลือบไปมองแม่ทัพทั้งสองทั้งสองโค้งคำนับ พวกเราก็แค่อยากยืดเส้นยืดสายหน่อยขอรับหลิวเก๋อมองไปที่ดวงอาทิตย์รถม้าลอยฟ้ากำลังบินผ่านท้องฟ้าอย่างราบรื่นพวกเจ้าทั้งคู่ต่างก็เคยยืนเคียงข้างข้า ต่างก็เคยยืนเคียงข้างข้า ในตอนที่ข้าพิชิตแดน ของชนเผ่าอื่นนับหมื่นจนถึงตอนนี้พวกเจ้าทั้งคู่ก็เริ่มแก่ตัวเหมือนกับข้าแล้วสินะ จักรพรรดิยงโชนะครับหลิวเก๋อพูดจบก็ถอนหายใจ ผมของกูยี่รานและกูเฉิงนั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวพวกเขาคือ2จาก8แม่ทัพที่ขึ้นชื่อว่ามีประสบการณ์มากที่สุดนะครับเป็นคนเก่าแก่ที่อยู่ในยุคเดียวกันกับจักรพรรดิยงโชถึงแม้ว่าจะอายุน้อยกว่าก็ตาม เวลานี้ไม่เคยปราณีใครนี่คือวัฏจักรเป็นธรรมดาที่พวกเรานั้นจะต้องแก่ฝ่าบาท กูเฉิงนะครับเป็นคนตอบในขณะที่เฝ้ามองอดีตลูกน้องของตัวเขานะครับหลิวเก๋อก็พยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อพวกเจ้าทำหน้าที่ได้ดีแล้วแหละ มันเป็นสิ่งที่พวกเราควรทำแล้วตราบใดที่พวกเราปกป้องดินแดนหยานเอาไว้ได้ไม่ว่าต้องบุกน้ำลุยไฟพวกเราก็ยินดีที่จะทำกูเฉิงตอบรับ หลิวเก๋อนะครับเฝ้ามองทั้งคู่ไปอีกสักพักก่อนที่จะพูดต่อพวกเจ้าสองคนเคยคิดจะพาดอกบัวทองคำเพื่อที่จะทดลองฝึกตัวเองไปให้ถึงพลังอวตารดอกบัวเก้ากลีบบ้างหรือเปล่าเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับทั้งคู่ก็คุกเข่าลงในทันทีใบหน้าของทั้งสองเต็มไปด้วยเหงื่อดูเหมือนว่าหลิวเก๋อนะครับจะรู้เรื่องในตอนนี้ดีข้าจงรักภักดีมาโดยตลอดดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ยืนยันให้ข้าได้สำนักอเวจีได้สร้างความเดือดร้อนไปทั่วมณฑลทั้งเก้าข้าไม่สามารถที่จะยืนเฉยโดยไม่ทำอะไรทั้งคู่ไม่กล้าขัดคำสั่งของอดีตจักรพรรดิที่เคยสั่งเอาไว้นะครับโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรหลิวเก๋อพยักหน้าด้วยความยินดีลุกขึ้นและพูดเถอะทั้งสองคนยืนขึ้น ในตอนแรกข้าก็อยากจะพบลูกของข้า แต่ในตอนนี้เขาเก็บตัวฝึกฝนอยู่ เพราะแบบนั้นพวกเจ้าทั้งคู่ถึงต้องมากับข้าแทน ยังไงซะหลิวเก๋อก็สละราชบัลลังก์ไปแล้วนะครับ เป็นธรรมดาที่ผู้พิทักษ์ของราชสำนักจะไม่ใช่คนของเขาอีก กูเฉิงได้ฟังแบบนั้นรีบตอบกลับ ฝ่าบาทขอเพียงแค่ท่านสั่ง พวกเราก็ยินดีทำตามทุกอย่าง เอาละเปิดเส้นทางไปสู่จินถิงซานซะ กูเฉิงและกูยี่รานต่างตกตะลึงนะครับ หลังของพวกเขาทั้งคู่เปียกโชกไปด้วยเหงื่อความรู้สึกอันเลวร้ายได้ก่อเกิดขึ้นในใจของพวกเขาทั้งคู่ ในตอนเที่ยงวันนะครับ ในที่สุดรถม้าลอยฟ้าก็เดินทางมาถึงยังเชิงเขาของภูเขาทองจินถิงซานฝ่าบาทพวกเรามาถึงแล้วกูเฉิงเหลือบมองไปบนภูเขาทองก่อนจะกลืนน้ำลาย เจ้ากำลังประมาทสินะ หลิวเก๋อสังเกตเห็นท่าทีของทั้งสองคนดูไม่สบายใจนะครับถ้าหากพูดตามตรงกูยี่หรานและกูเฉิงนะครับ รู้สึกเสียใจด้วยซ้ำที่เดินทางมา พวกเขาไม่คิดมาก่อนว่าปลายทางของ สิ่งที่องค์จักรพรรดิคนก่อนเลือกที่จะเดินทางมาคือภูเขาทองจินถิงซานนะครับ ที่ที่ศาลาปีศาจลอยฟ้าจินถิงซานตั้งอยู่ในตอนนี้นะครับ มันเป็นสถานที่ที่ไม่ควรเดินทางมามากที่สุดแล้ว แต่ยังไงพวกเขาทั้งคู่ก็ได้ประกาศกร้าวถึงความจงรักภักดีที่ตัวเองมีไปแล้ว ทั้งคู่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเดินหน้าต่อไป พวกข้าไม่ได้ประมาทพวกข้าก็แค่กังวลอะไรนิดหน่อยเท่านั้น เฮ้อไม่ต้องกังวลไป ข้าเป็นสหายเก่าแก่ของจีเทียนเต้าเอง ข้ามาที่นี่ก็เพื่อระลึกถึงอดีตก็เท่านั้น หลิวเก๋อพูด ผู้คุ้มกันทั้งหลายนะครับ ได้กระโดดลงรถหมาทุกคนต่างก็ถือกล่องจำนวนหนึ่งติดตัวมา ก่อนจะวางลงด้านนอกบ้านพลัง ในตอนนั้นเองมีใครบางคนบินลงมาจากภูเขาทอง ชายคนนั้นลอยอยู่บนอากาศก่อนจะเอ่ยถามออกมา ท่านคืออดีตจักรพรรดิหย่งโชวอย่างนั้นสินะ หลิวเก๋อมองขึ้นไปบนนั้น โอ้ เจ้ารู้จักข้าด้วยอย่างนั้นเหรอ มันก็แค่การคาดเดาของข้าเท่านั้น ข้ากำลังรอท่านอยู่ ข้าที่อยู่ที่นี่ไม่ชินกับการคุกเข่าหวังว่าท่านจะเข้าใจ หมิงซื่ออินตอบกลับนะครับ มันได้จริงๆ ต่อหน้าองค์จักรพรรดิคนเก่าหรือคนปัจจุบันแน่นอนนะครับศิษย์สาวกจากจินถิงซานนั้นจะไม่ยอมคุกเข่าให้ใครนอกจากปรมาจารย์จีเทียนเต้าเท่านั้น ไม่เป็นไรหลิวเก๋อพูดอย่างใจกว้าง อาจารย์ของข้าเก็บตัวฝึกฝนมากว่า3 เดือนแล้วข้าเกรงว่าท่านคงจะไม่สามารถพบเขาได้ในตอนนี้ฝ่าบาทหมิงซืออินพูดจาอย่างโผงผาง หลิวเก๋อที่ได้ยินแบบนั้นนะครับ ก็ได้พูดออกมาอย่างเยือกเย็น เฮ้เจ้าเป็นคนแรกเลยนะที่กล้าพูดกับข้าแบบนี้ เฮ้องั้นก็ดีแล้วแหละ หมิงซืออินยิ้มนะครับ เขาพูดต่อ จะต้องมีครั้งที่2 3 4 และอีกมากมายหลายครั้งอย่างแน่นอน หมิงซืออินตอบกลับ เอาละสิครับ เด็กน้อยหมิงซืออินของเราอยากลองของเข้าเหลว น่าสนใจจริงๆ น่าสนใจจริงๆ หลิวเก๋อคิดว่าหมิงซืออินดูน่าสนใจ แต่ข้าจะไม่ไปไหนง่ายๆแน่ ถ้าหากข้าไม่ได้เจอสหายเก่าของข้าหมิงซื่ออินตอบกลับ เฮ้อนั่นมันก็เป็นเรื่องของข้าไม่ นั่นก็เป็นเรื่องของท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับข้า และแน่นอนข้าก็ไม่ได้สนใจ แม้ว่าหลิวเก๋อจะเป็นถึงอดีตจักรพรรดินะครับ ผู้ที่สามารถสร้างความหวาดกลัวให้กับชนเผ่าอื่นได้ แต่เขาก็ไม่อาจจะตอบโต้อะไรกับสิ่งที่หมิงซื่ออินพูดได้ กูเฉิงขมวดคิ้วนะครับฝ่าบาทมาที่นี่ก็เพื่อจะพูดคุยกับสหายเท่านั้น พวกเราไม่ได้มีเจตนาร้าย พวกเราขอเข้าไปเพียงไม่กี่คนก็ได้หมิงซื่ออินตอบกลับมาอย่างเกียจคร้าน เฮ้คำพูดนะมันเป็นเพียงแค่ลมปาก แต่ใครกันล่ะที่จะไปรู้ความจริง กูเฉิงคารวะให้ การที่ฝ่าบาทเสด็จมาที่นี่ถือว่าเป็นการแสดงความเคารพต่อจินถิงซางอย่างสูงแล้วฝ่าบาทของพวกเราเป็นสหายเก่ากับท่านอาจารย์ของเจ้า ถ้าหากฝ่าบาทไม่ได้พบสหายเก่าข้าในฐานะผู้คุมกันคงยืนเฉยอยู่ต่อไปไม่ได้หมิงซื่ออินขมวดคิ้ว เหอะไรนะเจ้า พวกเจ้ากล้าบุกรุกที่นี่อย่างนั้นสินะ พวกเจ้าคิดว่าจะใช้อะไรมา พวกเจ้าคิดจะใช้กำลังเข้ามาถูกหรือเปล่าล่ะ ปรมาจารย์แห่งจินถิงซานตอนนี้คือผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบ พวกเราไม่กล้าใช้กำลังเข้าไปแน่กูเฉิงพูด หลังจากนั้นตัวเขาพูดเสริมแต่ถ้าหากฝ่าบาททรงรับสั่งข้าเองก็คงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำตาม ถ้าหากจะบอกว่าเพื่อหลิวกูแล้วนะครับ ทั้งสองคนยินดีสละชีวิตก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย ทั้งคู่เป็นคนประเภทที่หมิงซื่ออินนั้นไม่อยากเจอมากที่สุดสองคนนี้นะครับคือ2จาก8แม่ทัพราชองครักษ์ของจริง กูยี่หรานและก็ ในส่วนของสองคนนี้นะครับเป็นของจริง ในเวลานี้นะครับหมิงซื่ออินได้หันไปมองที่หลิวเก๋อแทนตัวเขาสัมผัสได้ถึงพลังออร่าจางๆที่ลึกล้ำของหลิวเก๋อได้ท่าทางของหลิวเก๋อนะครับแตกต่างจากที่จินตนาการเอาไว้หลิวเก๋อนะครับดูเยือกเย็นและสงบไม่แยแสต่อสิ่งใดมันดูเหมือนราวกับโลกทั้งใบนั้นไม่มีอะไรสำคัญต่อหน้าเขาหมิงซื่ออินได้ใช้ความคิดชั่วครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมาท่านอาจารย์บอกว่าจะฝึกฝนตัวเองเป็นเวลา5 เดือนก่อนที่จะฝึกฝนตัวสำเร็จเขาจะไม่ขอพบใครหลิวเก๋อตอบกลับถ้าเป็นเช่นนั้นข้าขอรอเขาที่จินถิงซานเองหมิงซื่ออินคิดมาตลอดนะครับว่าต้องไม่มีใครกล้าบุกรุกจินถิงซานแน่แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าวันนี้เขาจะคิดผิดแล้วในโลกนี้มีผู้ที่ไม่เกรงกลัวผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอ เมื่อพูดจบนะครับหลิวเก๋อก็ได้โบกมือผู้คุ้มกันทั้งหลายก้าวมาข้างหน้าพวกเขาต่างก็เดินพร้อมกับกล่องที่อยู่ในมือหลิวเก๋อเดินเข้าใกล้ม่านพลังมากขึ้นกูเฉิงและกูยี่ร้านนะครับประสานฝ่ามือมีเครื่องรางหลายชิ้นนะครับอยู่ที่ฝ่ามือของพวกเขาชาวลัทธิขงจือหมิงซื่ออินนะครับยกมือห้ามเอาไว้ถ้าหากเป็นแบบนี้ก็ตามข้ามากูเฉิงและกูยี่ร้านต่างก็ลดมือลงนะครับไม่นานนักม่านพลังก็เกิดช่องว่างหลิวเก๋อได้เดินผ่านม่านพลังและผู้คุมกันคนอื่นๆก็พากันเดินตามมาในขณะเดินตรงมานะครับ หมิงซื่ออินก็หัวใจเต้นแรงตัวเขานึกถึงเรื่องที่ยู่ฉางหลงและศิษย์พี่รอง นึกถึงเรื่องที่ยู่ฉางหลงศิษย์พี่คนรองจะกลับมา จินถิงซานใหม่ๆได้ในตอนนั้นอาจารย์ของเขาได้บอกเอาไว้ว่าหลิวเก๋อจักรพรรดิยงโชเป็นผู้ใช้ดาบในวิถีประเภทดาบที่3ใช่แล้วครับฟังไม่ผิดเราเคยจำกันได้ไหมครับในตอนที่ลู่โจได้สั่งสอนวิชาดาบ และก็สยบดาบปีศาจยู่ฉางหลงตอนกลับมาที่จินถิงซานใหม่ๆนั้นดาบของในส่วนของยู่ฉางหลงอยู่แค่ระดับ2ในโลกนี้นะครับยังมีคนที่มีฝีมือดาบที่ทรงพลังและแข็งแกร่งกว่าดาบปีศาจยู่ฉางหลงคนนั้นหนึ่งในคนที่จีเทียนเต้าหรือว่าลู่โจยอมรับนั่นก็คือจักรพรรดิยงโช อดีตจักรพรรดิคนก่อนหลิวเก๋อคนนี้นั่นเองและด้วย สิ่งนั้นนะครับทำให้หมิงซื่ออินตระหนักได้ว่าชายที่อยู่ตรงหน้านี้นั้นแข็งแกร่งเขาคือผู้ที่มีวิชาดาบที่สูงส่งกว่าดาบปีศาจยู่ฉางหลงนะครับเก่งแค่ไหนก็ลองคิดดูเอาแล้วกันถ้าใครคิดว่ายู่ฉางหลงอยู่ที่นี่ในวันนี้แล้ว มันจะทำให้กระแสเกมเปลี่ยนไปนะครับก็ขอบอกไว้เลยนะครับจากการยืนยันของลู่โจระดับพลังดาบนะครับของหลิวเก๋อนั้นอยู่สูงกว่าในส่วนของดาบปีศาจยู่ฉางหลงในตอนนี้มากนะครับ จักรพรรดิยงโชเป็นผู้ใช้ดาบในวิถีดาบประเภทที่3นั่นเองในตอนนี้นะครับหยวนดูในตอนที่หยวนดูนะครับชายผู้มาพร้อมกับโลงศพได้สลายจนเหลือแต่เถ้าถ่านและไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้อีกแล้วหมิงซื่ออินจำได้ดีว่าการสวรรคตของจักรพรรดิยงโชนั้นได้ทำการประกาศอยู่ที่สุสานแห่งดาบตัวเขาไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่ามันจะเป็นการประกาศปลอมๆหมิงซื่ออินคิดอะไรไม่ออกนะครับหมิงซื่ออินที่คิดอะไรออกก็ได้หยุดเดินก่อนที่หันกลับมาอาจารย์ของข้าบอกว่าท่านเป็นยอดผู้ใช้ดาบฝ่าบาทที่อาจารย์ของข้าเรียกท่านว่าจักรพรรดิแห่งดาบนั้นมันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นสินะหลิวเก๋อนะครับ จะตอบแต่กูเฉิงได้พูดมาก่อนฝ่าบาทของพวกเราเคยเป็นผู้นำต่อต้านชนเผ่าอื่นนับหมื่นทักษะดาบส่วนพระองค์ของท่านนั้นแน่นอน ยกโทษด้วยที่ข้าต้องพูดตามตรงแต่ต่อให้เป็นแม้แต่สามผู้กั้งไกลแห่งดาบเองก็เป็นเพียงแค่เด็กน้อยเมื่ออยู่ต่อหน้าของฝ่าบาทแล้วศิษย์พี่รองของข้าล่ะยู่ฉางหลง กูเฉิงนะครับไม่คิดว่าตัวเองสามารถประเมินยู่ฉางหลงได้ท้ายที่สุดแล้วยู่ฉางหลงก็เป็นยอดฝีมือผู้ใช้ดาบที่มีพลังอวตารดอกบัว8กลีบนะครับด้วยฝีมือที่รวมไปถึงนิสัยของชายคนนี้นะครับได้ขนานนามว่าดาบปีศาจยอดฝีมือผู้มีพลังอวตาร8กลีบมากมายนะครับเคยพ่ายแพ้กับตัวเขาแม้ว่าจะอยู่ในพลังระดับเดียวกันนะครับแต่พลังของยู่ฉางหลงนั้นถ้าเทียบกับ3ผู้ข้างไคล้แห่งดาบก็ยังถือว่าเหนือกว่าแน่นอนกูยี่ร้านตอบกลับถ้าหากเป็นเช่นนั้นสถานการณ์ที่ ในการต่อสู้ก็เป็นปัจจัยสำคัญถ้าหากในเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์แล้วฝ่าบาทของพวกเราก็อยู่ยงคงกระพัน ถ้าหากอยู่ในเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์แล้วฝ่าบาทของพวกเราก็จะอยู่ยงคงกระพัน เฮ้ใครจะเอาชนะหลิวเก๋อได้ละ ในเมื่อมีเขตแดนพลังทั้ง10อยู่ที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ในที่สุดนะครับหมิงซื่ออินก็ไม่ได้สนคำพูดของเราแม่ทัพต่อตัวเขาได้เดินนำทางไปยังห้องโถงใหญ่ต่อทันใดนั้นเองนะครับเสียงเก่าแก่ของใครบางคนก็ดังขึ้นมันเป็นเสียงที่ดังใกล้ๆกับห้องโถงใหญ่ คู่เฉิงกูยี่หรานทั้งคู่หันไปมองเสียงดังอย่าง มองที่ที่เสียงดังอย่างตื่นตกใจนะครับทั้งคู่ต่างก็สงสัยว่าในใครในจินถิงซานที่จดจำพวกเขาได้ทั้งสองคนมองเห็นหญิงชราคนหนึ่งที่กำลังเดินมาหญิงชราคนนั้นเดินมาพร้อมกับไม้เท้าที่อยู่ในมือผู้อาวุโสซู กูเฉิงขมวดคิ้ว กูเฉิงระวังคำพูดของเจ้าเอาไว้ดีกว่าในตอนนี้ข้าได้เข้าร่วมกับจินถิงซานแล้วข้าเป็นผู้อาวุโสของจินถิงซานข้าในตอนนี้ไม่ใช่ผู้อาวุโสของชาวลัทธิขงจื้ออีกต่อไปซูยูซูนะครับได้พูดออกมาอย่างไม่พอใจกูเฉิงและกูยี่รานต่างก็สบตากันพวกเขาไม่คาดคิดมาก่อนนะครับว่าอัจฉริยะ ของชาวลัทธิคงจื้ออย่างธิดาสวรรค์จะเข้าร่วมกับจินถิงซานได้หลิวเก๋อมองไปที่ซูยูชูนะครับเป็นเวลากว่า500ปีที่ ตัวเขาเคยได้ยินชื่อเสียงของ ซูยูชูนะครับซูยูชูนะครับเองก็หันไปประเมินหลิวเก๋อนางได้ยินการมาเยือนจากหมิงซื่ออินในก่อนหน้านี้แล้วนะครับดังนั้นนางจึงไม่แปลกใจเมื่อได้พบกับหลิวเก๋อที่นี่ ข้าไม่รู้มาก่อนเลยว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ฝ่าบาทได้โปรดยอมรับคำทักทายอันต่ำต้อยของข้าด้วยซูยูซูกล่าวเสร็จนะครับก็ตามการโค้งคำนับในตอนนั้นเองก็มีเสียงวิวาทดังมาจากภายในห้องโถงใหญ่ฟาลี่เทียนในบรรดาผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว8กีบเจ้าเป็นเพียงคนไม่กี่คนที่ข้าไม่ยอมรับหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็มีเสียงของใครบางคนตอบโต้กลับมา ใครต้องการความเห็นจากเจ้ากันละฮะเล่งลั่วที่นี่คือจินถิงซานเจ้ายอมรับผลที่จะตามมาได้หรือเปล่าล่ะถ้าหากเจ้าไปรบกวนท่านปรมาจารย์หลิวเก๋อขมวดคิ้วนะครับบนพึมพำเล่งลั่วชายผู้ที่เคยมีชื่ออยู่ในลำดับสูงสุดของบัญชีดำเมื่อ300ปีก่อนอย่างนั้นสินะกูเฉิงรีบตอบถูกต้องแล้วฝ่าบาทชายคนนั้นคือเล่งลั่วในอดีตภายในห้องโถงใหญ่นะครับมันเต็มไปด้วยเสียงทะเลาะวิวาทฟาลี่เทียนนี่ไม่ใช่สำนักแห่งความบริสุทธิ์ที่ คือเจ้าเคยจากมาเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าตัวเองเป็นใครข้าไม่เห็นแก่หน้าใครนอกเหนือไปจากท่านปรมาจารย์หรอกนะหลิวเก๋อขมวดคิ้วอีกครั้งยอดฝีมือที่เก่งกาจที่สุดของสำนักแห่งความบริสุทธิ์ฟาลี่เทียนอย่างนั้นเหรอกูเฉิงได้ตอบกลับมาอีกครั้งถูกต้องแล้วฝ่าบาทเป็นเขาเอง แม้ว่าภายนอกจะดูสงบเสงี่ยมนะครับแต่ภายในของหลิวเก๋อก็กำลังแปลกใจอยู่ใครจะไปคิดกันเล่าว่าจินถิงซานนั้นจะมีเหล่าผู้อาวุโสที่แข็งแกร่งเช่นนี้จีเตียนเต้านั้นต้องใช้วิธีแบบไหนกันจึงยอมให้ทุกคนมารับใช้เขาได้การทะเลาะวิวาทยังคงไม่สิ้นสุดในตอนนั้นมีเสียงของใครอีกคนเข้าร่วมการวิวาทพวกท่านหยุดเถอะได้โปรดเห็นแก่หน้าข้าหัววูเตาสักนิดเล่งลั่วรีบตอบกลับปู่โสฟานเจ้าควรจะเรียนรู้จากเขาหัววูเตาเองก็เป็นยอดฝีมือผู้ที่มีพลังอวตาร8กีบเช่นกันแต่ถึงแบบนั้นเขายังอ่อนน้อมถ่อมตนเฮ้เฮ้ข้าก็เป็นแบบนี้ข้าจะทำตามสิ่งที่ต้องการเสมอในขณะที่ผู้โสทั้งสามกำลังเดินออกมาจากห้องโถงใหญ่หลิวเก๋อนะครับและทุกคนต่างก็ไม่รู้ว่าทุกคนต่างก็ไม่ได้พูดอะไรกับพวกเขาทั้งสามพูดคุยกันอยู่ก่อนจะแยกทางไปหมิงซื่ออินที่เห็นแบบนั้นพยักหน้าอย่างเหนื่อยอ่อน เยี่ยมจริงๆตัวเขาหันกลับไปมอง หลิวเก๋อตามที่คาดไว้หลิวเก๋อกำลังหมดคิ้วเล็กน้อยดูเหมือนว่าเขาจะตกตะลึงดูเหมือนว่านี่จะเป็นแผนการของไอ้หมิงซื่ออินนะครับที่จะ เป็นการใช้ข่มขู่ในส่วนของหลิวเก๋อจักรพรรดิยงโชนั่นเองนะครับ เมื่อเขามาถึงแล้วเห็นเหล่าขุมกำลังที่แข็งแกร่งนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ทุกคนจะตัดดอกบัวทองคำไปแล้วนะครับจริงๆเล่งลั่วฟาลี่เทียนแล้วก็คนอื่นๆตอนนี้นั้นมีพลังอยู่แค่ดอกบัวช่วง2หรือ3 4กีบเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ชนกับกูเฉินอะไรแล้วนะครับ กูยี่หลานหรือกูเฉินอะไรเมื่อกี้นั้นนะครับตอนนี้พวกจินถิงซานค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนั่นเองวิธีที่จะทำก็คือการข่มขวัญแล้วก็ให้ คนกลุ่มนี้จากไปนั่นเองและรอจนกว่า ผู้อาวุโสจีเทียนเต้าของเรานะครับจะออกมาจากการฝึกฝนครบ5เดือนหมิงซื่ออินสังเกตอาการนะครับตอนนี้ เขาก็ได้สังเกตเห็นว่าจักรพรรดิหลิวเก๋อนั้น ตกตะลึงที่นี่นะมียอดฝีมือที่ไม่ต่างไปกับหมิงซื่ออินนะครับพูดขึ้นที่นี่นะมียอดฝีมืออยู่ไม่ต่างไปจากกับก้อนเมฆที่อยู่บนท้องฟ้า พวกเจ้ากลัวศาลาจินถิงซานแล้วหรือยังล่ะ ซูยูชูได้พูดขึ้นเห็นที่ข้าต้องไปขอศึกษาเขตแดนต่อแล้วล่ะขอไปด้วยที่ไม่ได้อยู่ต้อนรับทุกคนซูยูชูนะครับไม่ได้รอคำตอบจากใครนางหันหลังกลับก่อนจะจากไปไม่ว่าจะเป็นหลิวเก๋ออดีตจักรพรรดิยงโชผู้ยิ่งใหญ่หรือเป็นคูเฉิงและคูยี่ร้านนะครับแม่ทัพใหญ่ทั้ง8ก็ตาม เหล่าผู้อาวุโสของจินถิงซานนะครับไม่สนใจไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นและใช่ครับนี่คือสิ่งที่หมิงซื่ออินเล็งเอาไว้ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP หน้าก็แล้วกันเนื้อหาในส่วนนี้ก็ยัง อีกยาวนานนะครับชายผู้ที่อยู่ในระดับ ดาบประเภทขั้น 3 นะครับ ดาบราชันที่เหนือยิ่งกว่าดาบปีศาจจู้ช้างหลง เราจะได้เห็นฝีมือของเขาในเร็ววันหรือไม่นั้นก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ชายคนนี้บอกได้เลยว่าของจริง เอาละครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ก็เดี๋ยวมาเจอกันใน EP หน้าเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ